แขวนยางอะไหล่ตัวนี้จะในหนึ่งลังจะมี2ตัวนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูค่ะ อ๋อในหนึ่งลังจะมี3ตัวค่ะ เดี๋ยวจะเอาออกให้ดูนะคะ นี่คือแพ็กเกจของรอกแขวนยางอะไหล่นะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่นะคะแพ็กเกจของเรานะคะ จะมี โลโก้นี่ค่ะแบบนี้นะคะ สวยงามแข็งแรงสวยงามนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นของตัวนี้จะเป็นของรุ่น8น็อตนะคะ เดี๋ยวจะเอาออกให้ดูตัวนี้นะคะ ของรุ่น8น็อตค่ะ แล้วตอนนี้เดี๋ยวมีโปรดีๆมาให้นะคะดูในคลิปหน้า ตอนนี้รอกแขวนยางอะไหล่เราก็กำลังลงจากตู้เสร็จแล้วกำลังโหลดขึ้น อันนี้กำลังจะไปส่งตามร้านอะไหล่นะคะ ตัวนี้นะคะ นี่เห็นตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อของเรานะคะ ตัวนี้นะคะรอกแขวนยางอะไหล่8น็อตนะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะกำลังเดินทางออกไปตามร้านอะไหล่ทั่วประเทศค่ะ ตัวนี้ค่ะ ขายดีขายดีค่ะตัวนี้นะคะ มีรับประกัน6 เดือนค่ะ